ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 377 ก้าวร่างของถังซาน หลังจาก 3 เกม 1 แบบจำลอง และ 2 เกมที่มี 3 แบบจำลอง การทดสอบของพระราชวังคริสตัลยังไม่จบ มันหมายความว่าอย่างไร ถังซานมีความไวต่อตัวเลขอยู่บ้าง การทดสอบรอบสุดท้ายนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการแข่งขันเพียงรอบเดียวอย่างไรเสีย ขั้นบันไดก็เหลือแค่3ขั้นเท่านั้น ส่วนนี้คำนวณได้ง่าย ดังนั้นแบบจำลองคืออะไร รอบที่2เป็น3เท่าของรอบแรก แล้วถ้ารอบที่3เป็นเหมือนรอบที่2ก็3เท่านะสิ ถังซานเกรงว่าตนเองจะต้องเดือดร้อน ขณะเดียวกันก็บ่นในใจ นี่เป็นการทดสอบที่เผ่าภูตผีและเผ่าภูตผีอสูรวิญญาณ สามารถผ่านการทดสอบได้จริงหรือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแบบจำลองทั้ง3ตัว เขายังสามารถคว้าโอกาสทั้งหมดได้ แต่เมื่อแบบจำลองกลายเป็น9ตัว หากความสามารถทางสายเลือดถูกจำลองแบบทั้งหมด แล้วจะรับมืออย่างไรดี ถังซานทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ดูเหมือนว่าการทดสอบนี้จะไม่ผ่านพ้น หากไม่เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริง ขณะเดียวกันในใจของเขาก็กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าเมื่อมาถึงที่นี่ เขาจะหันหลังจากไปหรือจะเดินหน้าต่อไปดี เขาลังเลจริงๆ ราชามารคริสตัลเป็นอันดับหนึ่งของศาลบรรพบุรุษ การดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่ามารและวิญญาณ ได้รับการขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิอันดับหนึ่ง มีมา 2,000 ปีแล้ว และในที่สุดเขาก็เป็นมนุษย์ หมายความว่าอย่างไรถ้าเขาสามารถผ่านด่านของมัน ราชาอสูรคริสตัลจะต้องสามารถมองเห็นความแข็งแกร่งของเขาอย่างแน่นอน มากกว่า2สายเลือด นอกจากนี้เขายังอยู่ในระดับสูงสุดของพลังจิตวิญญาณระดับ 9 และยังมีพื้นที่สำหรับการเติบโตที่มากขึ้น มันจะอนุญาตให้เขาอยู่ได้จริงหรือ แรงกระตุ้นที่อยากจะท้าทายค่อยๆสงบลง ถังซานปฏิเสธความคิดที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างใจเย็น การจะเอาชนะตนเองทั้ง9คนจะสำเร็จหรือไม่นั้นยังไม่ทราบแต่ต้องเปิดเผยความสามารถเท่าใดก็ยากที่จะพูดได้ พลังค่อยๆฟื้นฟูแล้วลุกขึ้นยืน ถังซานมองตำหนักผลึกที่ยังคงว่างเปล่าอยู่ไม่ไกลนัก เขาหันกลับไปอย่างเด็ดเดี่ยว และเตรียมที่จะเดินลงเขา ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียง หึ่ง ดังขึ้นราวกับมีแรงดึงดูดอันทรงพลังดังมาจากด้านหลัง ทำให้การก้าวเดินของเขาหยุดลงอย่างกระทันหัน จากนั้นเขาก็ถูกดูดขึ้นมาอยู่จุดเดิม แสงใสราวกับคริสตัลปกคลุมร่างกายของเขา ทำให้เขาไม่สามารถขยับได้ เวลาและพื้นที่ทั้งหมดรอบตัวเขาราวกับถูกล็อกเอาไว้แล้ว ความรู้สึกสแกนที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ให้ข้าไปงั้นเหรอ ถังซานตกใจมากก่อนหน้านี้ในวังอื่นๆไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ใช้จิตสำนึกบังคับพุ่งออกไปหรือ เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ อย่าว่าแต่ตอนนี้เลยเขายังไม่ได้กลับสู่ระดับเทพเลยด้วยซ้ำต่อให้เขาฟื้นฟูถึงระดับเทพแล้วและตราบใดที่เขายังไม่ฟื้นฟูพลังทั้งหมด เขาก็ไม่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของราชามารคริสตัลคนนี้ได้ เขาเป็นจักรพรรดิองค์แรก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าระดับ12ขั้นสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถต่อกรได้ในตอนนี้ ไม่ต้องพูดถึงที่นี่ยังเป็นบ้านของคนอื่นนี่มันเป็นการบีบบังคับจิตใจ ถังซานทำหน้าจนปัญญาดูท่าการต่อสู้ครั้งนี้ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางอยู่ข้างหน้าทำไมไม่ขึ้นมาเล่าเสียงอันน่าเกรงขามดังขึ้น เสียงนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นชายหรือหญิงเสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง ถังซานยิ้มเจื่อนแล้วพูดทั้งๆที่ข้ารู้ว่าทำไม่ได้ย่อมได้แต่ถอยออกไป ทำไม่ได้งั้นหรือ คุณยังไม่ได้พยายามเลยคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณไม่สามารถทำได้อย่างไร คนขี้ขลาดไม่สามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้เสียงนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นแรงกดดันที่หนักขึ้น ทำให้ถังซานรู้สึกหายใจไม่ออกมุมปากของถังซานกระตุกเล็กน้อย ข้าไม่สามารถพูดและอธิบายได้เพราะข้าเป็นแค่มนุษย์ ข้ากลัวที่จะถูกคุณค่าหลังจากเปิดเผยความสามารถมากเกินไปข้าขี้ขลาดก็ไม่เป็นไร เจ้าพูดถูกน้ำเสียงอันน่าเกรงขามนั้นเปลี่ยนน้ำเสียงมีกลิ่นอายประหลาดปรากฏขึ้นมา ทั้งๆที่รู้ว่าทำไม่ได้ก็ขี้ขลาดแล้วนอกจากนี้ในด่านต่อไป ตราบใดที่เจ้าเข้าสู่ด่านนี้เจ้าชนะหรือตายก็ไม่มีโอกาสได้กลับไป การที่จะได้รับการยอมรับจากพระราชวังคริสตัลของข้าเท่านั้นถึงจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เจ้าออกไปได้ ถังซานใจสั่นเช่นนั้นข้าก็ไม่สามารถผ่านด่านได้นะสิ มันสายไปแล้วเจ้าได้เข้าสู่ด่านนี้แล้วขอให้เจ้าโชคดี ทันใดนั้นน้ำเสียงอันน่าเกรงขามก็เปลี่ยนเป็นสงบนิ่งทันทีน้ำเสียงเรียบเฉยแฝงไว้ด้วยความเย็นชา ทั้งยังแฝงไว้ด้วยความหยอกล้ออยู่หลายส่วนราวกับว่าเขาตั้งใจจะมาฆ่าถังซานโดยเฉพาะ ถังซานมองบันไดสามขั้นที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของตนเองแวบหนึ่งและผ่านทีละขั้น ทำให้เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของบันไดคริสตัลทั้งหมด หึ่ง ทิวทัศน์โดยรอบเปลี่ยนไปทันทีสนามรบปรากฏขึ้นอีกครั้ง ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆพริบตาเดียวก็ระงับอารมณ์ด้านลบที่อยากจะด่าทอออกมาในใจ ไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์เชิงลบมากแค่ไหนในเวลานี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นมาตรงหน้าเขา ถ้านี่เป็นการทดสอบความเป็นและความตายเขาไม่สามารถลังเลได้อีกต่อไป และเป็นไปตามที่เขาคาดไว้เมื่อร่างกายของเขาเพิ่งปรากฏขึ้นในสนามรบนี้ เงาร่างทั้ง9ร่างก็ได้ไหลออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาแล้วกระจายออกไปในระยะไกลและอย่างรวดเร็ว9ร่างมันเป็นแบบจำลองถังซาน9ร่างจริงๆในเวลาเดียวกันมุมปากของเขาก็กระตุกถังซานไม่ได้หยุดเวลา ช่วงแรกของเวลาห่างกันเป็นเขาที่ต้องต่อสู้ให้ได้โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ข้อมือของเขาสั่นมือทั้งสองมือมีหน้าไม้หนักปรากฏขึ้นมาอยู่ในมือ ใช่มันคือหน้าไม้เทพจูเก๋อฉบับปรับปรุง หน้าไม้เทพจูเก๋อสองดอกเปล่งแสงสีขาวทองจุดประกายทันที หลังจากราชสีห์พยัคฆ์ทองคำพุ่งเข้าไปในค่ายกลขยายออกแล้วระเบิดออกมา หน้าไม้เทพจูเก๋อสองเล่มนี้ถังซานทำขึ้นมาเพื่อตนเอง การใช้พวกมันจะต้องใช้พลังจิตเพิ่มมากขึ้นอัดพลังเข้าไปให้มากขึ้น หน้าไม้ทุกดอกทำมาจากทองคำดำและมันสามารถทำลายการป้องกันทุกชนิด ยิ่งไปกว่านั้นเวลานี้บนหน้าไม้เทพจูเก๋อยังถูกเขาเพิ่มพลังพยัคฆ์ทองคำสายเลือดระดับหนึ่งไร้ที่เปรียบ หน้าไม้เทพจูเก๋อสองเล่มพุ่งออกไปแทบจะในเวลาเดียวกันหน้าไม้ทั้ง81ดอกทอประกายแสงสีขาวและสีทอง ทว่ากลับไม่ปล่อยเงาร่างออกมาแม้แต่น้อย มันปกคลุมไปยังตำแหน่งที่เงาร่างทั้ง9ร่างปรากฏออกมาแล้ว ขณะเดียวกันทั้ง3ร่างก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็วพุ่งไปยังด้านข้างของเงาร่างทั้ง9หน้าไม้เทพจูเก๋อมีพลังมากภายใต้การเสริมพลังพยัคฆ์สิงโตขั้นทองคำความสามารถในการทำลายกรอบป้องกันต่อให้อีกฝ่ายเป็นแมมม็อบโคชสารก็ตาม ก็ไม่มีทางใช้ร่างกายป้องกันการโจมตีของหน้าไม้เทพจูเก๋อได้ทั้งหมด แต่ทว่าเงาร่างทั้ง9ที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้กลับแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้เมื่อพวกมันปรากฏตัว เงาร่างทั้ง9เกือบจะถูกหน้าไม้เทพจูเก๋อปกคลุมแล้วพวกมันกลับระเบิดแสงสีขาวทองออกมาอย่างรุนแรง บนร่างมีเปลวไฟสีขาวและสีทองลอยขึ้นมา สีหน้าของถังซานเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเพราะเขาจำได้ว่านี่คืออะไร เห็นได้ชัดว่าเป็นสัญญาณของการเผาไหม้พลังของชีวิตแบบจำลองเหล่านี้เผาผลาญสายเลือดของตัวเองได้โดยตรง และมันจะได้รับพลังทางสายเลือดที่มากขึ้นในทันที นี่ไม่ใช่การโกงหรอกเหรอ เดิมทีก็เป็นแค่ร่างจำลอง9ตัว แต่ยังมีวิธีต่อสู้แบบการเผาไหม้สายเลือดอีกด้วยนี่มัน หน้าไม้ที่ยิงออกมาจากหน้าไม้เทพจูเก๋อดอกหนึ่งแต่กระจายต่อหน้าเปลวไฟสีขาวและสีทอง พลังของหน้าไม้ยังคงแข็งแกร่งมากแม้ว่าจะไม่สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับร่างจำลองเหล่านี้ได้ แต่มันก็ระเบิดพวกมันให้ถอยกลับไปข้างหลังเปลวไฟบนร่างกายของมันระเบิดออก และบางส่วนที่ทนต่อหน้าไม้จำนวนมากก็ถูกเจาะทะลุร่างกายแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเวลานี้ถังซานก็โผล่เข้าไปหาร่างจำลองด้านซ้ายสุดแล้วนี่เป็นการต่อสู้เป็นตาย เขาไม่กล้าเดิมพันว่าอีกฝ่ายจะโกหกเขาหรือเปล่าในฐานะจักรพรรดิอันดับหนึ่ง ราชาอสูรคริสตัลไม่สนใจว่ามนุษย์อย่างเขาจะตายหรือไม่เพราะอีกฝ่ายคิดว่าตัวเองเป็นแค่ของเล่น ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะไม่แพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ด้านซ้ายสุดลูกศรหน้าไม้เทพจูเก๋อที่พุ่งไปได้นั้นมีน้อยแต่มันก็ถูกหน้าไม้ยิงถอยหลังออกไปด้านหลัง ถังซานก็รีบมาอยู่ตรงหน้าของมันเช่นกัน อย่างไรก็ตามแบบจำลองนี้รู้สึกถึงอันตรายอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับแบบจำลองทั้ง3ตัวก่อนหน้านี้และเจตจำนงในการต่อสู้ของมันเหนือกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด จิตราสีทองของพยัคฆ์ราชสีห์ที่ลุกโชนอยู่บนร่างระเบิดออกมา ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ